มีค่าที่ว่าเขามีนะการเล่นตามตัวนะครับใครมาใหม่ก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับผมเผื่อใคร ไปนอนก็ฝันดีนะครับ เข้ามาคุยกับสตรีมเมอร์เหงานะครับผม
อืม
เธอยังคงชัดเจน ให้ลืมมันใจบอกไว้
ไอ้ร้องเพลงอะกูไม่ว่าหรอกแต่ถ้าตอนนี้มึง <laughs> ไม่โหดนะบอกเลย
<laughs>
อยากเอาอะพี่ยกให้หน่อยดิยกให้หน่อยตายเลยจริงๆ
ที่เราตายเหรอ
เนี่ยผมบอกแล้วยกให้หน่อยตายเลย นี่ขนาดต่อยพี่ต่อยไม่โดนต่อยโดนนี่คือแบบ 100%
ตอนกูจะปิกเข้าไปยกกูก็แบบวัดใจอยู่ <laughs> วัดใจว่าถ้ากูเข้าไปยกแล้ววะถ้ามันไม่ตายนะวะกูบอกเลย
ตายโหพี่วัวขับมันแรงมันแรงแบบแรงเวอร์เลยจริง
เออแม่งแรงจริง
ๆนี่ขนาดผมไม่ได้เอาเอ็กคิวมาพี่
ขนาดไม่มีระเบิด ขนาดไม่มีระเบิดไหมเนี่ย
ป่าจบไหนวะกูลืมดูไอ้ <laughs> เหี้ยกูลืมไปว่ากูเป็นโลมด้วยวะ ถามคนอื่นได้ไงวะ ป่าน่าจบล่างปะวะมันฟาร์มข้าม จบบนจบบนจบบน เนี่ยจบที่ตัวเนี้ย ลากไปนู่นละ
นี่ไงนี่ไง เอาเวลา
อ๋อไอ้เหี้ยมันสไลด์
น่ากูถีบ
มันกระเด็นไปไหนวะเหี้ย
กูถีบมัน
กูกำลังจะคอมโบอะไรลองดิ
เป็นไงเป็นไงพี่เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
มีใครวะไม่มีนี่
พี่ดอยเป็นไงวอลคาร์ดผมพี่
ดีนะ เห็นว่ากำลังวิ่งหนีคีบอยู่เนี่ย
โหดจัด โหดจัดประหลัดบอดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าโหดจัด
มัน
เมื่อกี้เกือบเอาราชาปีศาจลงนรกไปแล้วเมื่อกี้แม่งมันวินวอล์กมาเลย
ยอดว่ะ อินเนอร์ดีว่ะ
แต่ว่าผมเป็นวอลขาดไงพี่ผมคือราชาปีศาจผมไม่มีทางตายด้วยผีกองคอยผีกระสือแบบนั้นหรอก ผมบอกไว้เลย
ตัวไหนวะผีออกมาจ้าเหรอ
ผีกองกอยไอ้ผีกระสืออะ
กูตายเลย
พี่คอยดูนะอีกไม่เกิน15 วิลิกเตอร์ตาย
โอเค
1 15
นับเลยอ่ะผมให้พี่นับเลยอ่ะ ผมให้พี่นับเลย
โอเคไปแล้วครับขี่ม้าชนเมืองแล้ว
โอ้ยพี่นับเลยเห็นไหม ผมอะวาน้อยผู้ควบคุมการเวลาพี่ ผม hack map
เจ็ด เค เจ็ดเค
เห็นไหมผมอ่านได้ว่าแบบไม่เกินแป๊บนึงมันตายอะผมเก่งมาพี่
ที่สุดเลยวะนะ
ได้อยู่
วาน้อยไม่คือที่สุดในวงการและ
เป็นผีแหละไม่งั้นเป็นศพ คุณนึกว่ามันจะไม่ติ
เดี๋ยวยังเราเคลียร์คลิปดิอยากดูดเลือดอ่ะ
อยากดูดเลือดใครอยากดูดนะมึงใส่ใบพายมาเหรอ
กู ใส่มาดิ
ไปปะ
ได้
เอาเทียบมันโดด
เอากูสาดใส่ดักหน้า
ไอ้เหี้ยอย่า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 
ใส่เป็นพาย8 เม็ดอ่ะ
กูก็คิดว่าเผื่อมันจะหนีไงแต่มันก็ไม่หนี
อ๋อเมื่อกี้กูก็ใส่ดักหน้าเหมือนกัน
มันสวน กูก็ดักเหมือนกันไง
ไอ้พี่
ว่าไงคนคุมกันเวลา ล้มไหมเนี่ย
มันอยู่พุ่มนั้นแหละพี่พุ่มนั้นแหละ พี่แก้แค้นให้พวก
มา หนึ่งหมัด
ควบคุมการเวลาหน่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ถูกต้องอะพี่
โอ้ไอ้มา
โทษโทษโทษเมื่อกี้ไม่ได้มองกูนึกว่าแบบว่าเฮ้ย
แม่งหลีเลือดแล้วว่ามาร์กตายเออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยพวกมึง
เมื่อกี้ไม่ได้มองตอนแรกกูก็แบบว่า ก็จะปล่อยไปแบบเผื่อรัดทัน กูนึกว่าเพื่อนจะฆ่าก่อน
ว่าน่าจะมาครับ เดี๋ยวปั๊มกลางเลยอยากแบบ โอ้ไฮยาเตะบินไปแล้ว
แต่ว่ากลางนี่คือเหนื่อยหน่อยนะ เกิดเล่นยัง มันจ้าขึ้นไปนะชม มันจ้ากดสปริงขึ้นไปมันจ้ากดสปริงขึ้นไป
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้เดี๋ยวเอนโซมันก็มาหิวมึงไว้ครับเชื่อกู
ไม่รู้ว่าทำมาเถอะ
เฮ้ยเฮียกูติดกำแพงเดินทะลุไม่ได้
อ่ะ พูดมันวิ่งวนเพื่อน
An enemy has been defeated.
กูอะ
กูจะเข้าไปแล้วเมื่อกี้
นักล่าผี
แต่ว่ารออยู่เผื่อไอเอนโซมันหิวไง จะได้เอาเอนโซก่อน เพราะมึงไม่ตายอยู่แล้วเฮียโดนมาจ้า
พี่ดอยไอความเร็วเคลื่อนที่มีผลต่อตอนที่วอลขาดควงม้าป่ะ
ความเร็วการเคลื่อนที่อันติมัน
ใช่ไอความเร็วโจมตีพี่พูดผิด
มีดิ แต่ว่ามีน้อยไม่ต้องสนใจหรอกมันมีดีเลย์ของมันนิดนึงทีละ
คือถ้าความเร็วโจมตีเยอะมันก็ควงได้ไวขึ้นถูกป่ะพี่ ตอนหมุนอะตอนนั้นมันควงฮีกรอบๆอะพี่
อะไรนะวะ
ตอนนี้มันห่วงฮีกรอบๆอะพี่
แต่มันมีผลแต่มันน้อยอ่ะหมายถึงครับให้เปรียบเทียบกับอื่นๆแล้วแบบ ไม่ค่อยจะเป็นนี่ก็
เข้าใจ อยากรู้เฉย
คือมันเร็วขึ้นแต่นิดนึงไง ที่เคยลอง <laughs> มันสายแรงๆอะดีสุดละ เพราะมันเดินไปตีไปได้ไงแบบอารมณ์เหมือนคาเฟนี่ไงเพราะงั้นมันก็เลยไม่ค่อยมีผลมากเรื่อง attack speed ได้นะต่อได้นะ
บับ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 
<laughs> last shot ว่ะ
โคตรแรง นี่แหละวอลคาร์ดเพ วอลคาร์ดโบเคน เดี๋ยวได้อมนี้ก็เคียวนะพี่บอกเลย
ต้องถามว่าปกติก็ออยอย่างอื่นแล้ววะ โดนอะไรวะมาละ
ไอ้คาเฟ่นี่มึงวิ่งมาสาดดิ สาดหนักกูว่าแล้วว่ามึงต้องใช้มุกนี้
เฮ้ยยังไงวาน้อย วาน้อย ยังไงครับยังไงโดนขายอยู่วิ่งถึงไหมดีนะวิ่งถึง
กดสปินวิ่งฟาดหน้าแตกเลย
Defeated. Ultimate.
เอื้อข้างล่างมีคนแตก
กูจะฆ่าอันโซยังไงวะนะ
มันก็ไม่ต้องฆ่าด้วยมือมันไงดิใช้มือคนอื่น
เฮ้ ย
ไอทิกเกอร์นะ
โอเคมัน
จากคาเฟ่นี้กันบน
กูฟิกดักด้วยเมื่อกี้จบเลยไม่เป็นไรถือว่าเพื่อความชัวร์
ว่าแล้ว
ปาโดนไหม
10 วิเมียนติ
มันต้องเช็คชัวร์ กูนึกว่าปาโดนอีกตัว
นี่ไง
สวยอยู่
อยากควบม้าอยากควบม้าอยากขึ้นนะอยากขึ้นนะ
ใจเย็นนะว่า
อยากฆ่าคนนะ
ใจเย็นแต่ประโยคนี้เข้าคุกงั้นเลยเนี่ย
มีใครเดินขวามาไหมนอ
หนักซ้ายครับ
Your team has destroyed a tower.
ไงดีคีล่าไปปะล่ะเปิดละ
พี่เดี๋ยวป่ามันมา ตรงบู บาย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 ตื้อบายบายตื้อ
ไปกัน
พี่ผมจะเล่นตรงกลางวิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเชื่อวาย
เฮ้ย
เชื่อวาเชื่อวาเชื่อวา เชื่อวา เชื่อวาเชื่อวาบอกแล้วให้เชื่อวา
มาทำมาทำมาทำมา
ได้เลยพี่ชาย
เดี๋ยวเราจะได้ พอละพอละได้เย็นละ
ขอป้อมหน่อย
เป็นไงพี่ผมสุดยอดปะผมคือสุดยอดเหรอพี่
ทำดีมากวาน้อย
พี่เชื่ออย่างว่าผมเล่นหมาโหด
อย่าเล่นโหดเลยไม่ดีหรอก
เฮ้ย เฮ้ยกีล่าบอกเลยมาจากดอยว่ะ เอาว่ะ
โอเค กูควรดีใจควรเสียใจดีวะ บางคนก็เรียนเรื่องไม่ดีจากกูไปนะ อาทิเช่นมูหลานออฟเลน
พี่เชื่อว่าถ้าผมดักตรงนี้ผมจะได้คิว คาเฟนี่
พี่เห็นแต่หน้าลิกเตอร์ว่ะ
เออมันยังไม่เกิดนี่ว่าผมลืมเลยพี่
มันยังไม่เกิด
ไปละ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวผมได้ดาบแดงผมฟาดตายหมดอ่ะพี่
เออเจน
เออมันเตะไปพี่มันเตะไปมันเตะไป bye bye คาเฟนี่ bye bye คาเฟนี่ ไปบุย บุย ไปบุย
อ๋อทิมเจ ผมได้เล่าจากการเป็นโรมมิ่งแล้วครับ
คาเฟนี่มันตาย10 ตัว
มีคนอยู่ในพุ่มนั้นหรอมา
มี
เอ้ยได้ปะได้ปะ
ใช่
ได้ออกมา
วางให้หน่อยดิ
อึดเหรอแต่ข่าวว่าอึดเหรออุ้ยเหี้ยมันผมค่ายที่นี่ไม่เข้าวะ
นั่นผีว่ะ
เฮ้ยนั่นเมียมึงไงวาตามเรื่องอ่ะ
ใช่เหรอเป็นเมียเลยเหรอ
มาดิ
ใช่
ขอลองของหน่อยเว้ย ขอลองของกับมึงหน่อย
มันไม่ใช่แบบลูกน้องอะไรเงี้ยมาจ้า
มึงอึดจริงปะวะมึงอึดจริงปะวะมึงอึดจริงปะวะ ฮะฮะ
เฮ้ยมันเป็นเรื่องเป็นเมีย
ฮะฮะ
มัน
น้อยวะไม่รู้ว่ะ
ไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่แบบว่าเหนือแบบเรียกสี่จตุรมารอะไรเงี้ยเหรอ
มึงเก่งเหรอฮะ
เออเป็นเออเป็นสี่จตุมารแล้วน่ะ
เป็นแค่ผีกองกอยผีกระสือผีข้างบ้าน
What the fuck
พี่แย่แล้วอ่ะพี่ ไม่มีม้าว่ะ
500แถวบ้านกูอะในข่าว กรรม
What the fuck
หมายถึงอะไรพี่ไม่เข้าใจ
มาถึงฮีโร่วอลขาดไง
อ๋อ วอขาดเติม500
อืม
บาทใช่ไหมพี่
ใช่
อืม คอเกือบขาด
<laughs>
เอ้ยทำไมไอ้หมาจ้ามอึดจังวะ
เอา
มันเอาของแท้งไหมเหรอ
ของแข็งไงไอ้จงไอ้จี๊ดเต็มเลย
โอ้พี่แต่ของผมก็โหดจัดเลยนะ
ว่าไม่มีมูลา พาเซมูลาดิ
ดับแดงทั้งนั้นอ่ะ
เข้า
อุ้ย
ไม่ทันเลย
ท็อปกลับเลย
วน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 จะได้
ด้านบนมังกร
13 วิที่อันติกูดาวโคตรไวเลย
เฮียแล้วสตาร์ทว่ะ
9 วิ
สุดเลือดหน่อย
เอ้ยคาเฟนี่
มีใครจะเข้าไหม ข้างล่างอ่ะ
คือถ้าไม่เข้าล่างต้องกลับไปดัน เอาไว้คีร่ากลับไปดันละ
เฮ้ย
ไม่ทัน
เหี้ย อุ้ย
โอ้ยเรียบร้อยมันจะมีอีกสะท้อนหนึ่งนึกว่าใช้หมดแล้ว
ตังเท่าแล้วอ่ะพี่
Ally has been defeated.
ตังเท่าแล้วอ่ะพี่
An ally has been defeated.
ยังไงวะเนี่ย
ไอ้คาเฟนี่มันเล่นแบบ แปลกๆอะพี่นะพี่รู้สึกป่ะ
เอามาเล่นห้าวๆไง เราต้องเข้าพร้อมกัน
โอ้โห
A little happiness goes a long way.
มันสไลด์มาแล้ว
เฮ้ยถอยได้ปะเราไม่มีฮายาแล้วเว้ยไม่มีฮายาไม่มีฮายา
ไม่ กูเก็บคาเฟนี่ได้ก่อนเนี่ย
ไอ้บามี่มาด้วย
เอ๊ะ
แต่เฮียบอกเฮียเอ็นโซนตายเข้าได้
ตายไปดิตายไปด
ไม่ได้เกิด
เอาเข้าแพงให้
ิ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ตายเหรอวะ
ตามไม่ทันด้วยติดใบเฮีย
โทษเลยว่ะที่กูเอามาเข้ากำแพงแม่งรอดเลยเดี๋ยววะ
ไอ้โตไม่รอดได้ไงวะ
มันเคียวเมื่อกี้มันออกมันซื้อเคียวมาก็เลยรอดแบบมันนิดนึง
มันจะหมดเดอะบีทแล้วตอนเนี้ยเพิ่มเลือดก่อน
เอาอะไรบัฟก็ได้พี่คนเราเยอะกว่า
ต้องเอาแล้วต้องเอาเลยด้วย
เปิดดาร์กให้แล้ว
กูโซนให้
มาร์คปะตามมัน
ตั้งใจเหรอ กูค่อนข้างอ่อนแอนะ
โอ้โห ตีไวจัดเลย
แลกปรับกันนะ
เฮ้ย คาเฟนี่ขึ้นหลอด โอ้โห กดแข็งไม่ทันด้วยเฮียคุณนึกว่ายังไม่ตาย
An ally has been defeated.
มันเอาถึงตายได้เลยเหรอวะ
ก็บอกไงเลือดกูน้อยเมื่อกี้กูไม่ค่อยพร้อม
แต่กูงงว่าทำไมมันกล้าวะ มาแล้วมั้ง
เฮ้พี่
ได้หยิบน้ำเลย
ใจเย็นนะพี่ใจเย็น
ขอบคุณฝันไลท์กับ นั่นนะ ไหวปะวะ
ได้ไหมวะ พอลึกแล้ว
พอ
มีขวางทางเดินให้แป๊บ นี่ก็ไม่ค่อยพอถอยมารีกันนะมันยาวเลยยาวรีให้หมดเลยปล่อยเลยปล่อยเลยทิ้งเลย
อยากมีเงินวะ
I always do what I say.
มันวิ่งไล่วะมา
เฮียมัน ไม่กูเสียฟิกเกอร์แต่ว่าไม่ตายอ่ะไม่ตายแน่นอนก็เฮียละ
แต่
ตายด้วย
ไปได้
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ถ้ามีเฮียทอยสักแบบถอย
ผมไม่มีม้าพี่
วาเลน
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้ได้คาเฟนี่แล้วพี่พอแล้วยังไม่
ผมได้อาริสแล้วพี่
ค่อยว่านะ
ไม่สวยพี่ดอยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
พันหนึ่งอย่าแค่รีเร็วเลย
เฮียพี่ดอยทำไม่หยุดแล้วนะเว้ยฮายาลัม
ไป
เออ ตายไป
มามาร์คโรมมิ่งกูมาแล้ววะ
อลิสมันป่วนไฟเราจัดเลยพี่
เดต้า
เอต้าวะ ใส่ป้อมเลย
กลาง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 
Your team has destroyed a tower.
กลางไม่คิดไม่เข้าโอ้โหเหลือเลือดมัน
โอ้
ได้แค่แหลกเดียวเหรอวะ
A little happiness goes a long way.
โหยากว่ะเฮียคาเฟนี่อะ
Your team has destroyed a tower.
หนักบนไหวอยู่วะ
พอได้ปะโอ้ไม่ดี มันสาม
มันสามนะ
ลองตรงกลางได้ไหมพี่
กลับมาเอ้ยกลับมาตี dark ป่ะ
อืม
รีแล้วกลับมาตี dark ได้นะกูว่า สวยเลย
ไม่ต้องช่วยพี่ดอยละ
เฮ้ยได้ปะได้ปะ มีเกิดมีเกิดมีเกิด
พี่ดอยมีเกิดนะเว้ย
กูต้องดูอยู่ เฮียกู ต้องต่อยข้ามกำแพงไปไม่ได้ด้วย
ได้
ถ้าเป็นนี่ปะ
เฮ้ยได้คาเฟนี่ปะเนี่ยว้าสวยสวย เคียวนะเคียววะ สวยวะ
ตายดิ
สวยสวยมากสวยมาก
เฮ้ยตายแน่นอนว่าแล้ว
An enemy has been
เฮ้ยมันเหลือแค่มาจ้ากับอาริสอะไหวปะวะ ไหวดิเฮียอันนั้นเลือดเราเต็มอะกีด้า ได้อยู่ละมาจ้าไม่มีอันติ
ไม่น่ามันรีเลือดได้
มาจ้าไม่มีอันติด้วย
ว้าว้าสู้ๆว้าตี stack กันระเบิดว้าระเบิดไหม
วาไม่มีระเบิดวาใส่เดวิลมา
ไม่ใช่หมายถึง stack ให้นี่
เอ้ย
stack ให้มันโล่เด้ง <laughs> โล่หมดแล้ว ว้าแล้ววะ กูโดนอลิสฆ่า
ตอนหมัด
ได้อยู่ว่ะสองทางสองทางว่าไปแยกกันคนละทาง
เอ้ยได้สามทางนะ ได้สามทางแล้วไหม
ได้สามทางอะ สองวิวะเฮียตีป้อมยิงตีป้อมใหญ่ได้เลยเนี่ย
ใช่กูว่าจบได้เลย มาตีป้อมหน่อย จบได้เลยเนี่ยเฮียเว็บเข้าป้อมด้วย เพื่อน
ไม่ได้หรอพี่ไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอากลับมาตี
ไม่ทันละ
buff ก่อนมาตี buff
ถ้าเมื่อกี้วิ่งเข้าไปตั้งแต่แรกน่าจะได้
ไม่ต้องจังหวะแรกอะที่เนี่ยที่คีปแม่งเข้าบ้านอะ
โอ้ยทำไมมันเหนื่อยจังวะพี่ดอย
ติดปะวะ
เอ้า
เอ้ยต้องรีบเอาเดี๋ยวเว้ยพี่ บอกไว้ก่อน
ต้องรีบไปมังกรนะ
ไปเฝ้าหน่อย มันแค่ไปเช็ค
เฮ้ยมันยังไม่เอามันยังไม่เอามันยังไม่เอา รอได้ว่าพยายามทำเว็บไว้ก่อนนะเอ้ยเอ้ย
ไม่ ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่
ไม่ได้เนี่ยได้วิ่ง
เอ้ยบวกได้นะมาจ้าอยู่ล่าง
บวกได้บวกได้บวกได้
ปล่อยมังกรไว้รอแล้วกัน
ตายแล้วเด็ดเก้เต้ยขึ้นล้น
แล้วว่าฝั่งมันทำอะไรทำอะไรวะ
เอาเก็บไข่ได้ปะ เราจะได้ไข่ มังกรเอ้ยเอนโซไปเคลียร์มังกรแต่ว่าตอนนี้ไฟเรายัง
ไม่ว่ากูปล่อยมังกรไว้
เฮ้ยเอนโซมาแล้ว
ไข่แล้ว
สู้ถ้าสู้ไม่ได้ก็ถ่วงไว้อะมังกรเรากำลังไปจบ
ไปหาโซแล้ว วาย
รอดยากว่ะ
พี่ดอยคนเดียวนะเว้ยพี่
เออแต่เราสู้เอนโซได้ มาดิมาดิโรมมิ่งทำงาน
รถถังกูไปแล้วพี่
โรมมิ่งทำงานโรมมิ่งทำงานมาดิ
ต่อยโอ้โห
มาดิ
เออ
ไอ้ลิกเตอร์ลิกเตอร์จะตายต่อยมัน
ลิเตอร์ สู้คีปไม่ได้นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเหล่าลูกน้องลุย กูหัวหน้าคีมาแล้วมา
มาเร็วหัวหน้าคีป
ไอ้เหี้ยมัน6 วิมันไอ้นั่นจะเกิดแล้ว
พี่ดอยออก
ต้องถอยมั้ง
กูถอยเดี๋ยว
เลยพี่
ต้องถอยมั้ง ถ้าเรื่องไม่ขึ้นน่าจะตาย
พี่ดอย
ไม่รอดว่ะ
ต้องถอยแล้ว กูเงินต้องถอยแล้ว
เว้ย ลืมไอ้เหี้ยว่าเกิดกันมาละ ไอ้คีบซ้ายแม่งโคตรเยอะ ว่าจังหวะเมื่อกี้ไฟไม่ค่อยดีว่ะรู้สึกว่าแม่งนัวนัวแบบ ไม่โอเค ตอนหน้ามังกรอะ
กูตายก่อนนะไม่ใช่อะไรเลยกูโดนลิกเตอร์งัดอะ
10 วิรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปช่วยเปิด กูเสร็จแล้ว
พวกกูดักสวยวะ รอดูเลย
รอก็ได้นะรอ dark ก็ได้นะ30 วิอะยังไงมันออกมาไม่ได้หรอก
ไม่ มันทำอะไรไม่ได้หรอกมันระยะโป๊กูไกลอ่ะถ้าอย่าให้กูตายพอแล้วถ้าบล็อกเรื่อยๆมันก็เล่นไม่ได้แล้ว พอดักเกิดเอา
เดี๋ยวถ้ามาจ้ามาเบิร์ดเลยนะพี่ เอาชุดเดียวให้มันหายเลยตัวเฮียอะไรก็แล้วแต่อะ
เบอร์ที่แปลว่านกมาเหรอ
ระวังระวังระวังกูไม่อยากให้มันยืนเล็กเลย
ผมว่ารอดีกว่ารอไม่ต้องไปดาร์กอะพี่รอดักต่อยอย่างเงี้ย
รอ ได้รออย่างนี้รอแถวนี้แหละ
รอดูตรงผมหน่อยพี่
No pain,
ไม่มา
no gain.
เบิร์ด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 
โหเบิร์ดไม่ได้ เพื่อนอยู่ตรงเอ็นโซเลย
An enemy has been defeated.
แต่ละ
สวย
An enemy has been defeated. Double kill.
เออ
เดี๋ยวแค่โซตัวเดียว ไปจบไปได้ไหม
ไหวเหรอพี่สาม
ไหวดิ 3-1 อ่ะ
พี่มาร์ค
3-1 แบบกูไม่มีเลือดอ่ะ
มัน 3-1 พร้อมไหมเนี่ย
มีอะไรกันนะเอาเคียวทิ้งไว้อันหนึ่งก็ได้พี่ได้โดนสองที
เออไปหนึ่ง ซื้อเคียวก่อน
ตีป้อมแล้ว
นั่นแหละได้สองทีนี่ไงเห็นไหมพี่ไม่งั้นพี่เจ๊งไปละ
ไอ้ ใช่แม่เมื่อกี้กูเงินไม่พอตอนแรกมี 300
เรียบร้อย
เนี่ยมี500
ก็ว่ะ อาต้าว่ะ ไปดูสิกูทำ damage เท่าไหร่วะแต่น่าจะเยอะอยู่ MVP ด้วยตลกจัด13 เปิงอ่ะไม่ทำอะไรเลย
พี่วาหนูสับสนระหว่างเรียนหมอกับบริหารช่วยเลือกอะไรสิโหจะมาให้พี่ช่วยเลือกทำไมล่ะ หนูอยากเรียนอะไรก็ทำตามใจตัวเองสิคะอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรตามใจตัวเองไปเลยไม่ต้องมาถามวานะ
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน